ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาปรารภกันเรื่องพระบารมี10คำว่าบารมี10นั้นท่านใช้เป็น30รายการ ก็เพราะว่า จัดเป็น3ชั้นด้วยกันคืออุปบารมี1บารมีต้นเรียกว่าบารมีเฉยๆ1บารมีขั้นรองลงมาเรียกว่าอุปบารมี บารมีขั้นสุดท้ายเรียกปรมัตถบารมี สำหรับบารมีทั้ง10นี่ก็มี1ทานบารมี2ศีลบารมี3เนกขมะบารมี แล้วก็4ปัญญาบารมี5วิริยะบารมี6ขันติบารมี7สัจจะบารมี8อธิษฐานบารมี9เมตตาบารมี10อุเบกขาบารมี บารมีทั้ง10รายการนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือว่าเป็นความสำคัญมาก เราจะเคยได้ยินได้ฟังอยู่เสมอ ว่าบุคคลใดมีบารมีเต็มแล้ว บุคคลนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัส ว่าสามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เพื่อเป็นพระอรหันต์ได้แล้วก็ไปนิพพานได้ ฉะนั้นบารมีทั้ง10ประการนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่บรรดาภิกษุสมณเณร หรือว่าญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง จะต้องปฏิบัติให้ได้ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่พ้นทุกข์ ถ้าทำได้พ้นทุกข์ แต่ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนภิกษุสมณเณร จะปฏิบัติบารมี10หรือจะฟังบารมี10ในตอนแรกจริงๆของบรรดาทุกท่าน ตั้งใจปิดทางอบายภูมิไว้ก่อน นั่นก็หมายความว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม หากว่าเราไม่ยับยั้งอบายภูมิเสียก่อน ดีไม่ดีเผลอลงอบายภูมิไป อบายภูมินั้นมีสี่คือ1นรก2เปรต3อสุรกาย4สัตว์เดรัจฉาน เราจะต้องไม่ไปสู่สำนักทั้งสี่สำนักนี้ต่อไป การที่จะไม่ไปสู่สำนักทั้งสี่สำนักนี้ได้ก็ต้องหนึ่ง มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ยังไงยังไงเราเกิดมาชาตินี้ก็ตายแน่ ไอ้การตายนี่ก็เหมือนกันขอทุกท่านจงอย่าคิดว่าแก่จึงจะตาย ชีวิตของคนไม่แน่นักเด็กเล็กที่เกิดที่หลังเราเป็นคนชั้นลูกชั้นหลานตายก่อนเราตั้งเยอะ เราต้องคิดไว้เสมอว่าความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แล้วก็เตรียมตัวปิดอบายภูมิไว้ก่อน จุดที่จะปิดจริงๆอันดับแรก ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา พิจารณาเสียก่อนว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี หรือพระอริยสงฆ์ คำไม่ใช่ว่าพระอริยสงฆ์นี่ก็เพราะว่าท่านที่ไม่ใช่พระอริยะ ไว้ใจยาก บางทีก็ปฏิบัตินอกรีตนอกรอย เราถือเอาพระอริยะเป็นสำคัญ ว่าพระอริยะนี่ท่านดีพอที่จะยอมรับนับถือไหม พระธรรมและพระพุทธเจ้าควรจะนับถือไหมใช้ปัญญา เห็นว่าดีได้ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ไอ้ก่อนการยอมรับนับถือก็หมายถึงว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน มีผลตามที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ สำหรับฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้า เพราะว่าศีลห้านี่เป็นศีลของพระโสดาบันและสกิทาคามี ถ้าคุมศีลห้าทรงตัวเฉพาะฆราวาส แต่พระเณรต้องเป็นศีลประจำเพศของท่าน อย่าปฏิบัติเท่าฆราวาสไม่ได้ถ้าปฏิบัติเท่าฆราวาสก็มีหวังลงอบายภูมิ ไปแน่ จุดที่เราจะพึงไปกันสำหรับพระเณรก็คืออเวจีมหานรกเป็นกลุ่มแรก หลังจากนั้นเราจะไปอีกถ้าหนักไปก็ไปโลกันตนรกเป็นการไม่สมควร เมื่อมีศีลบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งใจไว้เสมอว่ามนุษย์โลกก็ดี เทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นดินแดนสำหรับเราที่จะไป มนุษย์โลกเกิดฐานะอะไรก็ตามมีแต่ความทุกข์ เกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตายมีความปรารถนาไม่สมหวัง เทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงแต่ว่าสุขไม่นานไม่เที่ยงแท้แน่นอน หมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาอีกจุดที่เราต้องการคือนิพพาน นิพพานมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ แล้วก็อยู่ยั่งยืนไม่เคลื่อนต่อไปอีกความหนักใจนิดหนึ่งไม่มีในนิพพานมีแต่ความเยือกเย็น อาการอย่างนี้ขอทุกท่านต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน ทำให้ได้จะได้ปิดอบายภูมิ บาปเก่าๆมีเท่าไหร่ไม่สามารถจะลงโทษเราได้ ตอนนี้ไปเราก็มาเริ่มศึกษาเรื่องบารมีกัน สำหรับบารมีนี่มี10ท่านขึ้นต้นด้วยทานบารมี แต่การจะประพฤติทานได้จริงๆบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิง ต้องเป็นคนมีปัญญา ถ้าคนที่ไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนที่มีทรัพย์สินสะสมไว้มากแสนมากแต่ไร้การให้ทานย่อมเป็นโทษกับตัวเอง มีทรัพย์กี่หมื่นล้านก็ตาม แต่หากว่าเราไม่ทานเราก็เป็นคนโดดเดี่ยว อันตรายจะมีกับเราเมื่อใดก็ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนเขาไม่ชอบหน้าเรา เราเป็นคนตนีแน่นเหนียวประการหนึ่งและประการที่สองถ้าเราให้ทานไม่ได้ก็หมายถึงว่าเรามีความโลภ เพราะการให้ทานนี่เป็นปัจจัยตัดความโลภ ไอ้คำว่าความโลภในที่นี้อย่างหยาบก็คืออยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบธรรม เช่นโกงเขาบ้างแย่งชิงวิ่งราวบ้าง แล้วก็ทำต่างๆที่จะพึงทำได้ลักขโมยเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้น อาการอย่างนี้เป็นอาการแห่งการสร้างศัตรู ฉะนั้นสมเด็จพระบรมครูจึงทรงตรัส ว่าถ้าหวังความสุขจริงๆก็ต้องมีการให้ทาน สำหรับการให้ทานนี้ก็ต้องเลือกเหมือนกัน เพราะการให้ทานเนี่ย มันก็มีว่า เหมือนกับเราจะหว่านพืช ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้รับทาน นั่นถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ อย่างพระสงฆ์ก็ดีสมณเณรก็ดีถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ แต่ก็ดูก่อนเนื้อนาที่เราเห็น เป็นเนื้อนาที่เราจะหว่านพืชเป็นเนื้อนาบุญหรือว่าเนื้อนาบาป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเจาะจงพระก่อน พระก็ดีเณรก็ดี ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เราก็ต้องดูต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่ว่าปัญญาบารมีไปอยู่ในข้อสี่แล้วเราจะไม่ใช้ต้องใช้ ปัญญาบารมีนี่ถือว่าเป็นธงชัยนำหน้า เหมือนกับในมรรคแปดท่านขึ้นสัมมาทิฏฐิก่อน สัมมาทิฏฐินี่เป็นตัวปัญญา นี่เราก็มาพิจารณากันต่อไปว่าพระสงฆ์ประเภทไหนที่เราควรจะยอมรับนับถือ แล้วก็ควรจะถวายทาน อันดับแรกที่สุดจะสังเกต พระสงฆ์ทั้งหมดจะต้องมีจิต มีกำลังเหนือนิวรณ์ห้า นี่ก็หมายความว่าถ้าเป็นพระปุถุชนก็ดี เป็นพระที่ทรงฌานสมาบัติก็ดี ก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของนิวรณ์ นิวรณ์ยังครอบงำจิตได้สำหรับท่านที่ทรงฌานสมาบัติ บางครั้งถ้าท่านจิตท่านพลาดจากฌานลืมคุมฌาน เวลานั้นก็หมายความว่านิวรณ์ครอบงำจิตแน่ สำหรับพระที่ไม่ได้ฌานสมาบัติที่มีศีลบริสุทธิ์ก็เช่นกัน บางครั้งนิวรณ์ก็ครอบงำจิตได้ แต่ว่าก็ยังเป็นเนื้อนาบุญที่ควรจะให้การสงเคราะห์ ควรจะมอบวัตถุทานให้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยังมีความดีอยู่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระองค์ใด เป็นพระอริยเจ้าสำหรับพระอริยเจ้านี่เราสังเกตกันยาก เพราะว่าคนเราติดอุปาทานสิมาก มีนักปราชญ์ช่วยเยอะ ที่บอกว่าหนึ่งพระอรหันต์ต้องไม่หัวเราะ สอง พระอรหันต์ต้องไม่สูบบุหรี่ไม่กินหมาก ความจริงความเข้าใจอย่างนี้ผิด แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังทรงหัวเราะ ที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงหัวเราะ นานๆจะมีการแย้มพระโอษฐ์สักทีหนึ่ง การแย้มพระโอษฐ์น้อยๆนะมันเป็นเฉพาะเวลาพิเศษ นั่นก็คือเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เห็นความสำคัญเกิดขึ้น อยู่เฉยๆไม่ได้พูดกับใคร และก็ไม่ได้หันหน้าไปหาใครทรงแย้มพระโอษฐ์ขึ้นเฉยๆนั่นหมายถึงความสำคัญจะเกิดขึ้นถ้าพระอานนท์ถาม ว่าทรงแย้มพระโอษฐ์เพราะอะไร ก็จะทรงตรัส ถึงความสำคัญที่ทรงแย้มพระโอษฐ์ นี่เป็นอนุว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนธรรมดาธรรมดา คำว่าเหมือนธรรมดาก็หมายว่าเราหัวเราะได้ท่านก็หัวเราะ เรายิ้มกันได้ท่านก็ยิ้ม ตัวอย่าง ในสมัยหนึ่ง เมื่อท่านโกมารภัจ มาที่เมืองทวาราวดี เวลานั้นเขายังไม่พูดว่าประเทศไทยยังไม่เรียกประเทศไทย มันเป็นเมืองย่อมย่อมเมืองย่อมย่อมเป็นจุดจุด ท่านมาทวาราวดี2 ปี กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระชินสีห์ ก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าชาวเมืองทวาราวดีเนี่ย พูดเพราะมากใช้ภาษาโดดคือภาษาคำเดียว แล้วก็พูดไพเราะไม่ปลื้ดปราดปลื้ดปราดเหมือนแขก ตัวอย่างเช่นคำว่าไป ไปนี่เราใช้คำว่าไปเฉยๆแต่ว่าภาษามคธหรือภาษาแขกเรียกคันตวาบ้างคัจฉติบ้าง ของเขาหลายคำ อย่างคำว่ากินเราเรียกว่ากิน แต่ของเขาเรียกว่าพุญชติอย่างนี้เป็นต้น ก็รวมความว่าของเขาใช้คำกลั้วเราใช้คำโดด เมื่อท่านโกมารภัจกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถามว่าชาวทวารวดีเขาพูดยังไง ลองพูดให้ฟังสักประโยคที่ ท่านโกมารภัจก็พูดให้ฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงพูดภาษาทวาราวดี คุยกันสนุกสนาน คำว่าสนุกสนานในที่นี้นะถ้าพระพุทธเจ้าทรงทำหน้าตุมๆแล้วมันไม่สนุกหรอก ท่านก็ต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใส นี่เป็นการหนึ่ง ที่เห็นได้ว่าเวลานั้นคณาจารย์มากพระพุทธศาสนาเกิดใหม่ ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าทำหน้าขอประทานอภัยนะ เหมือนกับหน้าไม้ตีพริก คำว่าไม้ตีพริกนี่มันหน้ามันไม่เงยมันก้มมันลงต่ำ ไม่แสดงด้วยอาการรื่นเริง อย่างนี้การประกาศพุทธศาสนาไม่ได้แน่นอนแพ้เขา พุทธศาสนาก็ไม่มาถึงเราให้เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงยิ้มแย้มแจ่มใส ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจำไว้ด้วย เพราะว่านักปราชญ์มีเยอะ ในบริการที่สองการจะดูพระ การดูพระอริยะก็ดูยากก็ดูอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าพระที่เราควรจะให้ถึงไม่ใช่พระอริยะเป็นพระผู้ทรงศีลก็ดี เป็นผู้ทรงฌานก็ดี อย่างนี้ก็สังเกตดูว่าท่านพูด วาจาที่ท่านพูดก็ดีอาการทางกายที่ท่านทำก็ดี ท่านฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าตายแล้วเกิด ถ้าว่าท่านผู้นั้นบอกว่าตายแล้วสูญ อย่างนี้แสดงว่าคัดค้านเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้าแน่นอน ไม่ใช่พระที่พระพุทธเจ้าทรงยอมรับนับถือ พระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ในพระไตรปิฎกนะมีวิมานวัตถุอยู่ ถ้าจะพูดถึงอย่างอื่นก็จะหายาก ในวิมานวัตถุพูดกันเฉพาะเรื่องเทวดาเรื่องพรหมโดยเฉพาะ มีเรื่องราวมากเล่มเบ้อเร่อเจ้า เรื่องไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงยอมรับ ว่าเทวดามีพรหมมี สัตว์นรกเปรตอสุรกายมีนิพพานมี แต่ว่าท่านผู้ใดบอกว่าสัตว์นรกไม่มีเปรตอสุรกายไม่มีนิพพานไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมไม่มี ท่านผู้นั้นก็หมายถึงว่าไม่ใช่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าเอาผ้าเหลืองเข้ามาคลองก็แสดงว่าปลอมตัวเข้ามาทำลายพระพุทธศาสนา เหมือนกับสมัยเมื่อพระเจ้าทรงนิพพานไปแล้วไม่นานนัก พวกพราหมณ์เข้ามาแทรกเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็เอาลัทธิของตัวเข้ามาแทรกแซง ทั้งนี้เพื่อหวังผลประโยชน์ในการทำลายพระศาสนาให้สิ้นไป ฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้าจะบำเพ็ญทานบารมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระสงฆ์พระสมณเณรในพระพุทธศาสนา ก็ต้องดูให้ดี ท่านที่ฝ่าฝืนคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างท่านกปิลภิกขุ ท่านตัวของท่านเองก็ดีพาแม่และน้องสาวด้วยลงอเวจีมหานรก ก็เพราะว่าคัดค้านคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่กล่าวมา พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ท่านก็พูดอย่างโน้น แต่ว่าลีลาของท่านจริงๆเหมือนกับเคารพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นการที่จะถวายทานแด่พระสงฆ์จัดว่าเป็นจุดสำคัญเป็นเนื้อนาบุญ ก็ต้องดูเนื้อนาที่เราจะเห็นสมควรไหม อย่างพระสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ท่านผู้นี้เราทำบุญด้วยมีผลไม่มากนัก แต่ก็มีผลสามารถให้เราไปสวรรค์ได้ ถ้าจิตใจเราจับอยู่ในพระสงฆ์เป็นนิจ เคารพพระองค์ใดองค์หนึ่งจับใจ อารมณ์ใจจับถึงองค์นั้นอยู่เสมอเป็นปกติ อย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในสังขานุสติกรรมฐาน ในเมื่อจิตเป็นฌานในสังขานุสติกรรมฐานตายแล้วไปเป็นพรหม ถ้าบังเอิญอารมณ์เราเห็นว่าท่านไม่นิยมในสังขารคือร่างกายไม่ติดในร่างกายไม่ติดในวัตถุ เราพลอยไม่ติดไปกับท่านด้วยเราก็ปณิพานกับท่านเหมือนกัน จะถามว่าเฉพาะทรงศีลเฉยๆจะปณิพานได้หรือ ถ้าอารมณ์ไม่ติดของท่านนั่นแหละมันจะตัดกิเลสไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดท่านก็หมดกิเลสท่านก็ไปนิพพาน ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทคบพระเช่นนั้นถวายทานกับพระเช่นนั้นมีอานิสงส์เลิศ ถึงไม่เลิศถึงที่สุดก็เลิศอย่าลืมว่า น้ำฝนตกมาทีละหยาดละหยาด มันก็สามารถจะทำภาชนะให้เต็มได้การบำเพ็ญกุศลกับพระผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ถึงแม้จะมีอานิสงส์ไม่เลิศก็สามารถทำบารมีของเราเต็มได้คือทานบารมี การทำบุญพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้คือให้ทานนะ หนึ่งให้ทานกับคนที่ไม่มีศีลเลย100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับคนที่เคยมีศีลแต่ศีลขาดไปแล้ว1 ครั้ง หมายความยังมีความดีอยู่บ้าง ให้ทานกับคนที่เคยมีศีลแต่ศีลขาด100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับท่านที่ทรงศีลบริสุทธิ์สุดครั้งหนึ่ง ให้ทานกับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับท่านผู้ทรงฌานสมาท่านปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค1 ครั้ง คือผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติมรรคแต่ก็หมายความว่า ท่านที่ปฏิบัติกรรมฐานแต่ยังไม่ถึงพระโสดาปัตติมรรค จะเป็นชั้นไหนก็ตามอย่างน้อยที่สุดจิตของท่านตัดนิวรณ์มีความเคารพในพระรัตนตรัยจริงๆทรงศีลบริสุทธิ์ ก็มีอานิสงส์มาก ในการให้ทานกับท่านที่มี ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับให้ทานกับพระโสดาปัตติมรรค1 ครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรค100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระโสดาปัตติผล1 ครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติผล100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามีมรรค1 ครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีมรรค100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามีผล1 ครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีผล100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาคามีมรรค1 ครั้ง ถวายทานกับพระอนาคามีมรรค100 ครั้ง มีผลก็ไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาคามีผล1 ครั้ง ถวายทานกับพระอนาคามีผล100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแก่พระอรหัตมรรค1 ครั้ง ถวายทานแก่พระอรหัตมรรค100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแก่พระอรหัตผล1 ครั้ง งั้นถวายทานแก่พระอรหัตผล100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวาย สังฆทาน1 ครั้ง ถวายสังฆทาน100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทาน1 ครั้ง ตามลำดับการบำเพ็ญทานเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะรู้ได้ยังไงองค์ไหนเป็นพระอริยเจ้าอันนี้รู้ยาก เพราะว่าคนเราติดจริยามากกว่าอย่างอื่น เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีไม่หัวเราะ ต้องทำหน้าเป็นหัวต่อหรือว่าทำหน้าทำปากเป็นสาก เฉยๆหน้าบึ้งหน้าตูมอย่างนี้ก็เลยผิด ความจริงถ้าเราไม่รู้อะไรมากไม่แน่ใจ ก็ดูจริยาภายนอกว่าน่ารักไหมแต่จริยาภายนอกก็ต้องคิด เพราะเวลานี้คนที่สามารถทำปุพเพนิวาสานุติญาณให้เกิดขึ้นได้ก็ดี ได้อตีตังก็ดีสญาณก็ดีอนาคตังสญาณก็ดี หรือว่าจุตูปปาตญาณก็ดี ญาณต่างๆนี้เวลานี้ฆราวาสได้กันมากนับแสน ถ้าอาจจะเกินกว่านั้นก็ได้ ท่านลงไปเจอพระในนรกเยอะ บางท่านบอกว่ารู้จักดี สมัยเมื่อมีชีวิตอยู่มีจริยาเรียบร้อยมาก น่าเคารพน่าไหว้น่าบูชา แต่แค่ไปถามความจริงว่าเพราะอะไรจึงลงอเวจีมหานรกบ้าง เพราะอะไรจึงลงโลกันบ้างก็บอกว่า พลาดพระวินัยคือใช้เงินของสงฆ์ผิดพลาดบ้าง เอาของสงฆ์เข้าบ้านบ้าง แม้ใช้ของสงฆ์เงินที่เขามาถวายใช้ผิดวิธีบ้าง อรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาวันนี้ก็คงไม่ได้อะไรมาก ตอนต้นๆก็ว่ากันที่ลีลาคนที่รับทานเท่านั้นก็พอ เทปหน้านี้ยังไม่พอยังต่อหน้าอื่นหน้าอื่นต่อไป ฉะนั้นขอบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายก่อนที่จะให้ทาน ถ้าหวังผลเพื่อเป็นปัจจัยปฏิพานต้องเลือกบุคคลผู้ให้ ถ้าไม่สามารถจะให้ได้ยังไงให้แท้จริงใจก็จะต้องใช้เป็นวิธีถวายสังฆทานดีที่สุด สัญญาณบอกเวลาหมดผ่านไปแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี